สวัสดีครับผมจากโครงการการวิจัยเครื่องกรองอากาศนะครับที่จัดทำโดยนายต้นรักเกิดบุญนะครับและนาย Attawut Wannawatee วันนี้ผมจะมารายงานผลการวิจัยนะครับที่ผมได้ทำมาทั้งหมดห้าส่วนนะครับเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับบทที่หนึ่งวัตถุประสงค์ที่ผมคาดว่าจะได้รับจากงานวิจัยครั้งนี้หนึ่งก็คือช่วยลดโรคทางเดินหายใจนะครับที่เกี่ยวกับฝุ่นละอองแล้วก็เชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานะครับก็คือเพื่อช่วยลดอาการกำเริบของโรคภูมิแพ้นะครับสามคือการแก้ปัญหาการนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอจากอากาศและฝุ่นละอองซึ่งประโยชน์ที่ผมคาดว่าจะได้รับจากงานวิจัยครั้งนี้ครับนั่นก็คือช่วยลดการเกิดภูมิแพ้ที่เกิดจากไรฝุ่นฝุ่นละอองเกสรและขนสัตว์ครับสองคือช่วยลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเชื้อราและไวรัสต่างๆสามคือเปลี่ยนอากาศเสียให้เป็นอากาศบริสุทธิ์นะครับปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับบทที่สองนะครับคือแนวคิดและทฤษฎีและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะครับซึ่งการวิจัยเครื่องกรองอากาศจากสิ่งของเหลือใช้นะครับพวกผมได้รวบรวมงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นกรอบและแนวทางในการศึกษาดังต่อไปนี้ครับหนึ่งคือความรู้เครื่องกรองอากาศนะครับสองคือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับชนิดของแผ่นกรองอากาศสามคือรายรับรายจ่ายนะครับส่วนสี่ก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยครั้งนี้นะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกผมจัดทำขึ้นมานะครับข้อหนึ่งก็คือเป็นความรู้ของเครื่องกรองอากาศเบื้องต้นครับว่าเครื่องกรองอากาศคืออะไรแล้วทำไมเราถึงต้องมีเครื่องฟอกอากาศไว้ในบ้านสักตัวนะครับส่วนเอกสารที่สองก็เป็นเรื่องของชนิดของแผ่นกรองอากาศนะครับว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ควรจะใช้แผ่นกรองอากาศแบบไหนบ้างนะครับถึงจะได้ผลที่ดีที่สุดนะครับส่วนอย่างที่สามคือรายรับรายจ่ายนะครับก็จะเป็นเงินทั้งหมดนะครับก็คือบัญชีทั้งหมดที่เราใช้ทำในโครงการนี้นะครับที่สี่นะครับคือเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราจัดทำโครงการนี้ครับเกิดขึ้นได้จากเราได้ไปเห็นผลงานการวิจัยหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาเยอะพอสมควรนะครับก็คือนักสถาบันวิจัยทางมอเชียงใหม่นะครับได้คิดค้นเครื่องกรองอากาศขึ้นมานะครับเพื่อตอบสนองชาวบ้านรอบๆนั้นที่เชียงใหม่กำลังประสบปัญหามลพิษทางด้านอากาศอยู่โดยใช้แค่พัดลมตั้งโต๊ะที่บ้านนะครับและต้นทุนต่ำถึงสามสิบบาทนะครับสามารถป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่พวกผมได้จัดทำในส่วนส่วนนี้ขึ้นมานะครับในโครงงานการวิจัยครั้งนี้
บทที่สาม วิธีการดำเนินการวิจัย มีขั้นตอนการอุปกรณ์และการทำดังต่อไปนี้ หนึ่ง อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม จุดหนึ่ง กล่องโฟม สอง แผ่นกรองอากาศ สาม สายไฟ สี่ ปลั๊กไฟ ห้า พัดลมคอมพิวเตอร์ สอง ขั้นตอนการทำ สองจุดหนึ่ง นำกล่องโฟมมาเจาะรูตรงกลาง สองจุดสอง นำพัดลมคอมพิวเตอร์มาใส่ในกล่องโฟมที่เจาะรูไว้แล้ว สองจุดสาม เอาปลั๊กไฟมาต่อกับสายไฟ สองจุดสี่ เอาแผ่นกรองอากาศมาใส่ในกล่องโฟม และปิดฝาเป็นการเสร็จ ผลการวิจัย การวิจัยสิ่งประดิษฐ์โครงการเครื่องกรองอากาศ โดยมีนักเรียนนักศึกษาจำนวน สิบ คน มาวิเคราะห์ความคิดเห็นรวมกัน เห็นว่า หนึ่ง เครื่องกรองอากาศสามารถเคลื่อนย้ายพื้นที่ได้ง่าย สะดวกต่อการใช้ สอง เครื่องกรองอากาศมีขนาดที่เล็กไม่เกะกะมากเกินไป สะดวกต่อการจัดเก็บ สาม เครื่องกรองอากาศสามารถเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศได้ง่าย ไม่ยากจนเกินไป
บทที่ห้าคือสรุปการวิจัยการอภิปรายแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆเกี่ยวกับโครงการการวิจัยครั้งนี้นะครับก็จากการผลอภิปรายกลุ่มดังกล่าวนะครับโดยเป็นกลุ่มนักศึกษาเพศชายหกคนนะครับรวมกันเป็นร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพศหญิงอีกสี่คนนะครับรวมเป็น ร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผลอภิปรายได้ผลออกมาว่าความพึงพอใจของผู้ใช้งานนะครับอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับการอภิปรายผลครั้งนี้ครับเราได้ผลสรุปได้ว่ากลุ่มตัวอย่างมีความพึงพอใจต่อชิ้นงานนะครับซึ่งสรุปไปได้ดังนี้คือความพึงพอใจในคุณภาพชิ้นงานนะครับอยู่ในระดับดีมากนะครับความสะดวกในการใช้งานนะครับอยู่ในระดับที่ดีและปลอดภัยและความพึงพอใจความสะดวกในการใช้งานอยู่ในระดับดีนะครับและก็ความพึงพอใจความปลอดภัยในการใช้งานอยู่ในระดับดีครับก็การยืดหยุ่นในการใช้งานอยู่ในระดับดีและในส่วนประโยชน์ของชิ้นงานครับอยู่ในระดับดีมากครับสามารถตั้งบนโต๊ะหรือชั้นวางของได้นะครับอยู่ในระดับดีมากแล้วก็ความสามารถในการนำไปประดับตกแต่งบ้านนะครับอยู่ในระดับที่ดีมากเหมือนกันข้อเสนอแนะในการนำผลวิจัยไปใช้นะครับคือหนึ่งนะครับเครื่องกรองอากาศค่อนข้างมีน้ำหนักเบานะครับและสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายสองด้วยโครงสร้างของเครื่องกรองอากาศที่ค่อนข้างเล็กครับทำให้สะดวกต่อการพกพาสามคือสามารถเปลี่ยนตัวกรองอากาศได้ค่อนข้างง่ายและสะดวกข้อเสนอแนะในการทำการวิจัยครั้งต่อไปนะครับหนึ่งก็คือพวกเราควรจะมีการวางแผนวางโครงการให้ชัดเจนง่ายต่อการทำในครั้งต่อไปครับสองพวกเราจะคำนึงถึงการที่จะทำให้อุปกรณ์นี้สะดวกต่อการพกพาแล้วก็ขนาดเล็กนะครับทำให้ไม่กินพื้นที่ในตัวบ้านมากนักนะครับ
ครับผมเราก็มาดูตัวชิ้นงานโครงการเครื่องกรองอากาศกันดีกว่าครับครับนี่ก็คือตัวหน้าตาของตัวชิ้นงานนะครับผมนี่หน้าตานะครับจะมีพัดลมนะครับผมติดอยู่ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วในส่วนของเอ่อด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของตัวสายไฟนะครับก็ตัวสายไฟจะเป็นแบบ ยู เอส บี ในส่วนของตัวกลไกของตัวชิ้นงานนะครับก็ ไม่ยากนะครับก็ตัวในตัวโฟมเนี่ยจะมี ในส่วนของตัวแผ่นกรองอากาศนะครับอยู่ด้านในแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นะครับจะอยู่ในส่วนของด้านฝั่งนี้นะครับแผ่นกรองอากาศจะมีสีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาลตรงนี้นะครับ นะในกลไกของการทำงานของตัวเครื่องกรองอากาศนี้นะครับผมก็คือ เราจะนำตัวลมนะครับผมเข้ามาในส่วนของฝั่งนี้เพื่อจะผ่านในส่วนของตัวเครื่องกรองอากาศนะครับทั้งสองแผ่นนี้นะครับแล้วก็ผ่านเข้ามาในส่วนของช่องนี้นะครับแล้วก็ตัวพัดลมนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะดึงไปออกฝั่งนี้ส่วนของด้านนี้นะครับตัวพัดลมนะครับตรงนี้นะครับจะไม่มีก้านนะครับก็คือจะเป็นฝั่งดูดลมเข้านะครับส่วนของด้านนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของพัดลมนะครับที่ดูดลมออกซึ่งจะมีก้านนะครับตรงนี้นะครับ สายไฟนะครับก็จะมีขั้วบวกขั้วลบอย่างนี้เลยด้านในนะครับ นะก็คือกลไกนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ และในส่วนของตัว ค่าไฟนะครับก็ดูไม่ยากนะครับ ตัวพัดลมตัวนี้นะครับผมนะในส่วนของตัวการใช้ไฟนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ประมาณ สิบสอง โวลต์ นะครับ จะมีสองตัวนะครับ ก็คือฝั่งนู้นด้วยนะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวสายไฟนะครับที่เราต่อนี้ได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานมาเรียบร้อย โดยจะมีหัวแปลงนะครับ หัวแปลงตัวนี้นะครับ ก็คือแบบเป็นแบบสายชาร์จทั่วไปก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับตัว Input ของเขาจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับผม โดยเราจะนำตัวสายไฟนะครับมาต่อนะครับ ก็คือสายไฟตัวนี้นะครับจะเป็นหัว ยู เอส บี สามารถมาเสียบกันได้เลย นะครับ ต่อมาแล้วนะครับ ต่อเรียบร้อย ตัวปลั๊กไฟนะครับที่เราจะลองเทสนะครับ ก็จะเป็น นี่เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะอยู่ประมาณที่ สิบห้า แอมป์นะครับผม หนึ่งพัน วัตต์นะครับ สองร้อย ห้าสิบ โวลต์นะครับ นี่เห็นไหมเอ่ยนะครับ เราก็จะลองเทสกันด้วยตัวนี้เลยนะครับผม ครับ อ่า โอเค ติดแล้วนะครับ ติดมันเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของพัดลมนะครับ ก็จะหมุนแล้ว เห็นไหมฮะ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ดูดลมเข้านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นตัวดูดลมออกนะครับ ก็ ถ้าปิดกล่องแล้วนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยหน้าตา นะครับผมแบบนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับผมกับการรายงานนะครับ ผมตัวชิ้นงานโครงงานเครื่องกรองอากาศนะครับผม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังผลงานวิจัยของผมด้วย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับฟังครับ